สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอน Copy กันนะครับ Copy Page ครับ น้องมันผมอยากให้ทำให้ดูนะครับ นี่วิธี Copy ครับ จิ้มไปถึง แล้วถ้าเกิดเป็นโน้ตบุ๊กนะให้กดคลิกขวานะมันจะมีคำว่า Copy นะครับ นะแล้วก็ select แล้วก็ หรือว่า จะ select all เลยครับแล้วก็ copy ฮะ <coughs> ไม่ใช่ดิ นี่ครับ วิธีทำนะครับ ถ้าเกิดเป็นของคอมนะให้ลาก copy ตรงนี้ครับแล้วก็คลิกขวานะครับมันจะมีคำว่า copy ให้นะครับ เมื่อ copy เสร็จแล้วนะครับ เมื่อ copy เสร็จแล้วนะครับเราก็ เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ล่าง description ให้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ